รถคันนี้เหมาะเหมาะที่จะเอาป้าไปนะ
เออ
ไอ้ กูไม่เอา
เฮ้ย กูมาเติมเสียอีกแล้วแล้วกูจะเติมเกมยังไงวะเนี่ย
โอ้ย ไอ้บ้านนอก เดี๋ยวนี้เขามีเว็บเติมเกมกันแล้ว ต้องนี่เลย ArcShop เว็บเติมเกมคุณภาพที่มีเกมต่างๆพร้อมให้บริการไม่ว่าจะเป็น Roblox Free Fire อาร์ วี หรือแม้กระทั่งบัตรเติมเกมต่างๆอีกมากมาย เติมง่ายได้ของก็ง่าย ต้อง ArcShop เท่านั้น
โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม จี ที เอ V fivem Serve จี ซี City กันอีกแล้ว เย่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  ซึ่งวันนี้นะครับเซิร์ฟของเรานะครับมีอัปเดตใหญ่นะครับคือการ re-season นะครับก็มีอัปเดตอ่าหลายอย่างเลยนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาพาไปดูกันนะครับว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างนะครับถ้าสภาพผมมันดูงอมงอมหรือแบบหน้าตาดูเปื่อยๆนี่ไม่ใช่นะครับเพิ่งตื่นนะครับซึ่งตอนนี้นะครับก็จะเป็น
What the fuck was that?
คนเนี้ยพอได้แต่อีสองตัวเนี้ย มาทำไมโอ้โหอุบาทสายตาชิบหายนี่นะครับก็จะเป็นรถนะครับที่อ่าเอามาลงเซิร์ฟนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถอ่าที่ทุกคนสามารถซื้อได้นะครับอันนี้ก็สีตังนิดนึงนะครับก็ขายราคาหลักพันอะไรเงี้ยใครอยากได้ก็มาซื้อนะครับคันนี้นะครับ Ford Mustang คันนี้นะครับ Lamborghini Urus คันนี้นะครับ Ferrari คันนี้ บี เอ็ม ไอ แปด มึงดูมันทำ คันนี้นะครับ Lamborghini Huracan นะครับผมซึ่งก็อันนี้นะครับใครอยากได้นะครับก็ไปติดต่อซื้อได้ที่ Discord นะครับผมซึ่งก่อนที่ใครจะเข้าเล่นเซิร์ฟผมนะครับก็ต้องเข้า Discord กันทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไปให้ใต้คลิปไม่ก็ปักหมุดไว้ในคอมเมนต์นะครับผมซึ่งก็ปะวันนี้ผมมีภารกิจนะครับพาทุกคนนะครับมาดูนะครับว่าเซิร์ฟเราอัปเดตอะไรบ้างอืมแต่ว่าวันนี้เราจะเอารถคันไหนไปรับสาวดีนะเอ่อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อเอาคันไหนไปรับสาวดีครับสาวๆชอบคันไหนครับ
อย่าขี่รถเลยค่ะขี่ป้าดีกว่าค่ะ
เฮ้ยอีดอกข้ามยังใหญ่ยัดแม่เป็นผู้ชายใช่ไหม
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อีต้นเฮ้ย
ไอ้ถามป้า
เนี่ยคนเนี้ยได้อยู่เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่มึงนะได้อยู่อ่ะมาถึงอุ้ยขอโทษ
ไม่เอาเอาป้าดีกว่า
นี่ไอ้อีวันไอ้ไงนี่ไงมันไส้แต่เมื่อกี้ละ
อย่าทำร้ายเลยค่ะพี่
มาเต้นโชว์ตัวกูอุบาทเหม็นเปรี้ยวไอ้เหี้ยแล้วกูกูนึกว่ากินน้ำมันเครื่องที่ไหนได้กินตัวมึงนี่เองยัดแม่
พี่พี่อย่าทำร้ายเพื่อนหนูเลย พี่อย่าทำร้าย
ตาย
ตัวมึง
เพื่อนหนูเลยค่ะ
เหม็นสาบลิงเหม็นสาบลิงเหม็นสาบลิง
อ่าลิงแม่มึงอะลิงแม่มึงไอ้ยวนนี่อะอุ้ยอุ้ย
มาดิป้านักมวยเก่าด้วย
มาลิงยัดแม่
พี่อย่าทำเพื่อนหนูเลยค่ะพี่เพื่อนถือว่าหนูขอ
กูไม่ไหวละ มึงอย่าห้ามมึงอย่าห้าม อีวนมึงมึงมึงเอาใช่ไหมไปนี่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 
พี่สาวหนูกับพี่
เอาคันนี้ใครอะผัวผัวมันเหรอ
เออเออไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ เออผมผมผมเป็นฝ่ายบริการด้านรถนี่แหละครับผม
อ๋อโอเคครับอ่า ผม
ครับผม
อยากได้รถไปรับสาวอะครับจะเอาไปป่วนเมืองวันนี้เราขับคันไหนกันดีครับ
อ๋อผมผมให้หมดได้ทุกคันเลยครับผมเลือกเอาได้เลยครับผม
ไม่แล้วพี่แนะนำคันไหนอะ
ถ้าแนะนำใช่ไหมเน่เน่เน่ตามมาเน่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 
เออครับ
แลมโบหลบไปก่อนเราเน้นแรงเน้นเท่นี่ตรงนี้เลยครับผม
นี่เลยนี่คือ
มัสแตงครับผมมัสแตง
อ๋อ
ได้ครับผม
น่าจะเข้าเบ้าหน้าทรงเออย่างผมนะครับเดี๋ยวผมลองขับก่อน
ใช่ใช่ใช่ลองเลยลองเลย
อือหือ
พี่ลองฟังเสียงเครื่องก่อนได้เลยค่ะ
เนี่ยเป็นไปได้ลองลองเอาสาวขึ้น
อือหืออือหือ อือหือ อือหือโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ใช่แล้วกูไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยพี่ครับทำไมเวลาดิบรถมันเอียงอ่ะพี่ลองขึ้นมากับผมมา
อ๋อแรงรถมันแรง สงสัยมันหนึบกันไปไหนเดี๋ยวผมให้สาวขึ้นไปด้วยดีกว่าไปไปไป
หนูขึ้นไปกับพี่ก็ได้ค่ะ
มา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 
คุณป้าขึ้นไป
ขึ้นไปกับพี่ก็ได้ค่ะ
หนูลองขึ้นมากับพี่ดิขามาเร็ว
ได้ค่ะ
เออแม่งไม่เอียงละแต่เมื่อกี้บั๊ก
พี่พี่ว่าคันนี้มันดีของมาด้าไหมฮะ
อ่ะอ่ะอ่ามาด้าดีกว่าเยอะครับช่วงลงช่วงล่างมาแรงกว่าเยอะครับ
อ๋ออ๋อใช่เหรอคะ
อุ้ยมานี่ดอกเนี่ย กูไม่ขับกันในมาแตงเนี่ยไป ไปเลยมึงอ่ะเย็ดแม่ ล้อมาด้ากูนะ อ่าผมไม่เอามาแตงแล้วครับพี่พอดีว่าชื่อมาคล้ายๆกับมัดมัดด้าผมอะครับผมไม่อยากได้ครับ
ครับผม อ่ะอ่ะ อ๋อโอเคครับผมไม่เป็นไรครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันที่นี่เลยครับผม
อ่า
Lamborghini Urus ครับผม
โอ้คันนี้มันอ้วนไปอะครับไม่เอาครับสาวๆไม่ชอบ้
โอ ยผมว่ามันออกจากเฟี้ยวดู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 นี่
อืม
ทรงได้มากเลยเนี่ยเหมาะกับคุณมากเลย
ผมลองดูก็ได้ครับ
ค่ะหนูไป
รถคัน
เออ
รถคันนี้เลยก็ได้
นี้เหมาะเหมาะที่จะเอาป้าไปนะ
ไอ้ กูไม่เอา คันนี้ก็ไม่เอา ไม่เอาเลยคันเนี้ย เปรี้ยวติดเบาะไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้วครับมันมีอีอ้วนตัวไหนขึ้นมาบนรถผมก็ไม่เอางั้นลองเฟอร์รารี่ดีกว่าครับคันนี้น่าจะจี๊ด
อ้าว ได้ครับผมเชิญเลยครับผมบอกเลยว่าโดนใจนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมไปด้วยเดี๋ยวผมไปด้วย
ใช่ครับ
ใหญ่มากเลยผมไม่ใหญ่มากเลยเนี่ย
อะอะอะไรครับพี่
โอ้
พี่แปลกๆแล้วนะเนี่ยพี่เป็นไรอะครับ
โอ้ รู้จักปะใจเกเร
ยี่เก
โอ้โห
คันนี้ก็ไม่เอา ไอ้เหี้ยเหลือกี่คันวะเนี่ยเหลือแค่สองคันเหลือ ไอ แปด เปิดประทุนกะฮูลาคารไหนลองคันนี้สิ ไหนลองดูซิ ไอ แปด โอ้ไม่ค่อยแรงเลยอะรอบไม่ค่อยมาเลยอะไม่ดีคันนี้ไม่ดีไม่ผ่านสาวๆไม่ชอบงั้นก็เหลือคันสุดท้ายแล้วสินะ Lamborghini Huracan
พี่คะระหว่าง
อุ้ย
หนูกับรถนี่คุณพี่เลือกอะไรเหรอคะพี่
อ่ะเออโอ้โหพูดอย่างนี้ มันก็ต้องลดอยู่แล้วอีดอกถอยไปนี่ไง
อุ้ย
คันนี้แหละตามหามาทั้งชีวิตโอ้คันนี้แหละโอ้โห โอ้โห นอนเล่นฟุตบาทเลยกูโอเคกูตัดสินใจละซื้อคันนี้นี่แหละแล้วกลับไปหาเซลล์กันเออ เซลล์ตายหมดละไม่ต้องจ่ายตังค์ไปละจ้า ไปไปป่วนเมืองกันเลยดีกว่ายะ มาครับคนดูอันนี้นะครับก็จะเป็นอู่ช่างใหม่นะครับที่ผมทำการแอดเข้ามานะครับอู่ช่างก็จะย้ายมาตรงนี้แล้วนะซึ่งอันนี้นะครับก็จะอยู่ในตัวเมืองนะครับใกล้กาลาดมากขึ้นนะครับแล้วก็โรงพยาบาลก็เปลี่ยนใหม่เหมือนกันซึ่งนี่นะครับก็จะเป็นโรงพยาบาลใหม่นะครับก็จะดูน่าใช้มากขึ้นนะครับคล้ายๆโรงแรมเลยข้างในก็จะเปลี่ยนเป็นไม้อัดนะครับผมโคตรน่ามาอยู่นะครับเป็นคนยังไงเชิญคนให้มานอนโรงพยาบาลแล้วผมนะครับก็มีแผนที่จะเปลี่ยนสถานีตำรวจเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนนะครับยังหาที่ที่มันแบบสวยๆไม่ได้นะแล้วก็มีระบบใหม่เข้ามาเพิ่มนะครับก็จะเป็นอ่าระบบสัตว์เลี้ยงนะครับผมระบบสัตว์เลี้ยงก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นรูปหมาป่านะอยู่กลางๆทะเลทรายประมาณนี้นี่ตรงนี้นะครับผมเป็นร้านขายสัตว์เลี้ยงให้เดินไปแตะตรงประตูจะมีตัว E ขึ้นมากดเข้าไปซื้อได้เลยนะครับนี่ก็จะมีหมามีแมวมีกระต่ายมีฮัสกี้มีหมูนะครับผมมีหลายตัวเลยนะครับซึ่งผมก็จะเลี้ยงแมวละกันรักแมวส่วนวิธีการเรียกสัตว์ออกมานะครับก็ให้กดอ่ากดอะไรวะกดลบนะครับผมกดลบหรือขอไข่นั่นแหละกดเรียกสัตว์เลี้ยงออกมาอ่า นี่เรียกแมวอย่างกับเรียกนก ไหนวะนี่ไงแมวก็จะว้ามาหาเราแล้วนะครับสวัสดีน้องเหมียวน่ารักอ่ะ
Bye, have a great time.
อ่ะปืนลั่นนิดเดียวเองอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรครับ อะไรอ่ะผมผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
เปล่าเปล่าจะไปซื้อสัตว์เลี้ยง
ไม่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 คนข้างหลังอ่ะไอไอไอเสื้อขาวอ่ะ
ไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไหนไม่เห็นมีเลยเลย
นั่นน่ะ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวรอแม่งดิไป
เออ
เอาไป
พี่พี่ใจเย็นๆเขามีปืนนะ
ไอ้สัส
เขามีปืนนะ อ๋อรู้ละสงสัยจะเป็นคนรักสัตว์
แล้วผมขอดูผมขอดูสัตว์เลี้ยงคุณหน่อยได้ไหมอ่ะ
โอ้
เฮ้ยแต่แต่เขาบอกว่ามันมัน
อ๋อมันวิ่งหนีหายไปไหนแล้วไม่รู้ครับเนี่ย
เอ้าคุณนี่มันรักษาของไม่เคยได้นะเนี่ย
โอ้
เออก็เหมือนกับผู้หญิงอ่ะ
รับภาษาอะไรกับใจคนครับเนี่ย
เหมือนเหมือนกับผู้หญิงคนนั้นอ่ะ
โอ้ย
แล้วเธอก็เดินจากไป ไอ้สัส
ฮะ แมวมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย แล้วกูชนมึงเนี่ยนะ ไอ้เหี้ยกูชนมึงจริงเหรอเมื่อกี้ใช่เหรอ เออไอ้แค่กูชนแมวกาอากาศอุ๊ยผู้สาว
เอ่อคุณบอคุณบอสตอนก่อนเห็นสองคนไม่ใช่เหรอครับผู้หญิงสองคนนะนั่งรถชน
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีละไม่ไม่ไม่ใช่แล้วครับ
อ่า ผมผมว่าไม่น่าใช่ครับดูจากทรง
ครบสองนะเนี่ย
ทำไมมีแต่คนหาว่ากูเจ้าชู้วะคนดูกูเจ้าชู้ไหมครับเม้นดิไม่เลยเออคนดูลืมไปเลยว่าผมอ่ะเป็นฟู้ดแพนด้า ลืมเลยว่าซึ่งนะครับลืมบอกลืมสนิทเลยนะครับว่าเซิร์ฟผมเนี่ยมีอาชีพเข้ามาใหม่นะครับคือคนส่งอาหารนะครับหรือว่าฟู้ดแพนด้านั่นเองซึ่งก็อันนี้ก็จะเปิดรับสมัครเร็วๆนี้แหละมั้งนี่นะครับวิธีการเข้าเวรให้เรามาตรงชมพูชมพูตรงนี้นะครับแล้วก็เรามาเอารถมอไซค์ฟู้ดแพนด้าตรงนี้นะครับนี่ตรงรูปรถนี่อ่า โคตรแรงกูบอกเลยรู้แล้วเราแกล้งคนยังไงดีเราแกล้งแบบว่ามาส่งฟู้ดแพนด้าแบบส่งผิดอะไรอย่างเงี้ยเออสั่งฟู้ดแพนด้าใช่ไหมครับ
ครับใครสั่งอ่ะ
มึงก็สั่ง มึงอ่ะ
เฮียบอลมึงพ่อมึงอ่ะ
ก็ว่ามันเป็นชื่อมึงเป็นเลขมึงเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ครับ
ดูในมือถือเนี่ยใช่เลยเนี่ยเห็นไหมเช็คดูดิ
เบอร์แปดสองสามเจ็ดเจ็ดฮะ
ใช่ครับเนี่ยครับ เลขอะไรนะ
แปดสองสามเจ็ดเจ็ด
กูลองแค่โทรไปหาแม่งเดี๋ยวผมลองโทรหาเขาเห็นไหม เลขมึงเลย เลขมึงเลย เห็นไหม
จริงเหรอ
ฮัลโหลมึงใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
มึงมึงสั่งอ่ะมึงรับผิดชอบด
อ่ากูสั่งเหี้ยอ่ากูสั่งอะไรกูสั่งอะไร
ี อ่ามีไอติมกล้วยสามถ้วยแล้วก็ ซูชิสามสามอันนะครับ
กี่บาทครับกี่บาท
รวมเงินเป็นอ่าแป๊บนึงนะห้าพันบาทครับผม
แป๊บนึงครับขอไปเบิกเงินก่อนแป๊บนึง
ไอ้ขี้นี่จะหนีมึงจะหนีเหรอ
กูไม่ได้หนีครับกูต้องไม่ได้เดินั
ห้าพันบาทคร บเฮ้ยเราเป็นคน มีอาชีพด้วยกันทำไมทำทำอย่างเงี้ย
อะไรดีอะไรดีอะไร
รวมค่าส่งแล้วก็หกพันครับ
อะไรดีอะไร อะ
หกพันบาทถ้วนครับ
ไม่ได้สั่งอ่ะเฮ้ย
โอเคครับได้หกพันแล้วครับไปแล้วครับ
ไอ้เหี้ยถือไอ้เหี้ย
หกพันปี เฮ้ยอาชีพแม่งอย่างนี้ได้หรอกูรู้วิธีรวยทางลัดแล้วว่าเฮ้ยไม่ได้เงินโคตรง่ายอ่ะได้เวลากำเนิดแพนด้าสิบแปดมงกุฎแล้วเขาทะเลาะอะไรกันหน้าสถานีตำรวจเนี่ย ฮะ ทะเลาะอะไรกันเนี่ย เฮ้ยทำอะไรอ่ะมีเอ่อมีคนสั่งข้าวครับ
ใครใครสั่งหรือวะ
ไป
ครับอ่า
ออกจากที่ก่อเหตุด้วยครับ
คนคนเนี้ยครับคน คนโอ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
ชวนทำไมเนี่ย
เฮ้ยชมพูแพนด้าเฮ้ยชมพูแพนด้าจ่ายค่าเสียหายเขาด้วยครับ
รถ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 มันเบรกไว้อยู่ครับ
เออจ่ายจ่ายค่าเสียหายเขาด้วยนะ
อ่าคุณนี่แหละครับคุณสั่งครับทั้งหมด
แต่ค่าเสียหายด้วย
ครับครับ
รถเบรกเสียครับขอโทษครับรถเบรกเสีย
ทั้งหมด สี่พันห้าร้อยบาทนะครับรวมค่าส่ง
ครับผม
อ่าโอนมาเลยครับ
เลขอะไรครับ
อ่าเลขอ่า ห้าสิบแปดครับ
เท่าไหร่นะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา
เฮ้ย
อะไรกูไม่ได้ตายกูไม่ได้ตาย
อ้าวเอาคุณแพนด้ากูหาย
คุณแพนด้าครับเลขอะไรครับคุณแพนด้าห้าแปดเท่าไหร่เท่า
คุณแพนด้าผม
ทั้งหมดเท่าไหร่
ห้าสิบแปดครับสี่พันห้าร้อยบาทครับมีซูชิแปดชิ้นแล้วก็ อ่าไอติมกล้วยอีก
เออโอนแล้วครับ
สิบอันครับ
โอนแล้วครับ
ได้แล้วครับเอ้ย
เฮ้ยมึงเฮ้ยมึงจะด่าไปวะฮะเขามาทำคลิปเว้ยพี่บอสจัดการดิ
มึงทำมึงมึงมึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอฮะมึงเก่งเหรอ คุณมานี่เลยมึงอ่ะ
อ่าอ่าอ่าฟองจะพากูไปไหนมึงพากูไปกินข้าว
กูอยากนั่งมานานละซุปเปอร์คาร์เนี่ย
เอา
อาแปดเนี่ย
ประกันมึงก็
สู่ความเวิร์กว้างอันไกล ไปแล้วจ้า
ไอ้บอสมากูมาที่นี่ทำไมเนี่ย
ไปแล้วจ้านี่มึงอย่าอย่าอย่าเก่งกับกูนะอีปลาทอง
ป้าทอมพ่อไงลิงบาบูน
อ่ะไอ้ยังไม่ได้ปากดีนะหกพันบวกสี่พันห้าเป็นอุ้ยหมื่นห้าร้อยบาทแล้วนี่ว่ะเมื่อกี้เหมือนจะมีเคสเข้ามาใช่ไหมได้ยินเสียงแป๊บหนึ่งนะดูก่อนละกันนี่ไงซูชิสิบห้าที่เอาเปลี่ยนเป็นหนึ่งที่เฉยไอ้ที่นี่ใครเนี่ยเล่นลิ้นนะตรงไหนวะมันสั่งมาจากตรงไหนวะ งง โอ้ กูไม่กล้ามาส่งเลยไอ้เย็ดแม่ ไอ้เย็ดแต่เรา เอาเงินวะ สวัสดีครับ
โอ้ย
ได้สั่งซูชิไหมครับ
<laughs> ใช่ใช่ เลี้ยงซูชิเป็นคนได้ไหม
ไอ้อย่าทำอะไรผมเลยครับ
โรบล็อก
อย่าทำอะไรผมเลยครับ
ไอซูชิว่ามันตัวคนอ่ะ
อย่าทำอะไรผมเลยเลย
ไอซูชิว่ามันตัว
อย่าทำอะไรผมเลย ไอ้เหี้ยพวกนี้ใครเนี่ยผมไม่ไหวกับแม่งละ
ซูชิ
เอาไม่ตรงนี้ยังได้เลยเจ็ดแม่
โอ้
มึงจะเอากูโอ้ยเชี่ยล้ม
โห
ได้ได้ได้
โอ้เรียบร้อยอ่ะยังไม่น้อยอีกเหรอเนี่ย
เออซูชิ
ซูซูชิดีๆไม่อยากกินซูชิดีๆไม่อยากกินนี่ไง
แม่สาวน้อย แม่สาวน้อย
นี่ไง
แม่สาวน้อย
มีการ จะสู้มีดเหรอฮะ นี่ไงเฉาะหัวไปทีนึงเอาไม่ตรงนี้ยังได้เลยมึงรู้จักเปล่าโฟคิงอ่ะฮะ
แม่สาวน้อย
นี่ไงนี่ไง
คนตัวลูแปงกินตัวลูปี
อุ้ย นี่ไงอุ้ยมาดิมาดิเจ็ดแม่นี่
ไม่เข้าหรอกไม่เข้าหรอกครับ ออกของต้านลิงครับ ออกของต้านลิง
ตาลิงแม่มึงลุยเย่เอ้ยเอ้ยลุยยิงเหี้ย
<laughs> เย้
นี่ไง เยอะทำไมทำไมมันไม่ตายมันไม่ตายสักทีอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้วฟูดแพนด้า
ไปดีกว่าแม่งเฮียอะไรก็ไม่รู้แก๊งเกย์มาส่งซูชิเกือบได้อัดถั่วดำ สั่งฟูดแพนด้าปะครับ
ไม่ครับไม่เป็นไรครับ
สั่งครับสั่งครับมึงสั่งครับมึงอย่ามาตอแหลครับ
กูไม่ได้ตังค์ครับ
สั่งครับ
มึงมึงอย่าเออครับอ๋อ
อ่ามีเอ้ยอย่าพูดพูดให้มันดีๆหน่อยครับ
ไม่ไอ้กูจะตายไอ้เหี้ย
มีเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าครับใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับผมวางอาวุธก่อน
อ่า
อ่าทั้งหมดนะครับสามพันบาทนะครับมีซูชิสิบชิ้นแล้วก็ไอติมกล้วยอีกสิบนะครับ
กูมีกูมีสามสิบเอ็ดบาทเดี๋ยวมึงเอาปะ
เอาครับเอาเร็วครับโอนมา โอเคครับเอาบาทหนึ่งบาทหนึ่งเฮ้ย ไอ้ขี้ไอ้ขี้นี่เล่นลิ้นนะไอ้ขี้นี่เล่นลิ้นนะ จ่ายตังค์ด้วยครับจ่ายตังค์ด้วยครับเอาตังค์มา มีเท่าไหร่ส่งมาให้หมด
อ่าอ่าอ่า อ่ากูเหมือนละ
โอเคสามสิบสามสิบบาทโอเค
ทั้งเนื้อทั้งตัวกูมี
มาชนะกินข้าวฟรีสามสอง ยา โอเคครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ไอ้บอลก็ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไอ้บอลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละครับแล้วก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับสำหรับ fivem นะครับ ซี ซี City นะครับเล่นฟรีไม่ต้องสมัคร whitelist แล้วนะครับเพียงแค่เข้า Discord ใต้คลิปนะครับผมนะสำหรับวันนี้ See ya
บี ซี We don't get bitch bitch บอกไว้ก่อน bitch I'm a rich rich เธอก็รู้ว่ากูมาทำงานในสตู so fucking dirty bitch ไม่ต้องโทรตาม bitch smoke on the bitch คนอื่นเป็นผู้ตาม I'm a rich I'm a rich in the game I'm the bitch.